สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ NFT เกมนะครับ เราจะมาคุยวันนี้ว่า NFT คืออะไรและมันมาเกี่ยวข้องกับการเล่นเกมยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ NFT ครับ ย่อมาจาก Non Fungible Token นะครับ หรือโทเค็นที่ไม่สามารถทดแทนได้ ซึ่งมันอยู่ในโลกของ Cryptocurrency หรือเทคโนโลยีที่เรียกว่า Blockchain นะครับ เอ๊ะแล้วมันมาเกี่ยวพันกับเกมได้ยังไงนะครับ NFT เนี่ยจะพูดง่ายๆ คือมันคือสินทรัพย์ดิจิทัลครับ ที่ถูกโค้ดเอาไว้ว่าตัวเนี้ยมันจะมีของเพียงชิ้นเดียวในโลกนี้ และถูกครอบครองกรรมสิทธิ์โดยใครนะครับ มีการซื้อขายผ่านไปโดยไม่มีตัวกลางนะครับ มานึกสภาพและ NFT เนี่ยถูกจำลองเข้ามาอยู่ในโลกของเกม เกมต่างๆที่เราเล่นกันในปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น MMORPG เกมแนวสไตล์ MOBA Action RPG หรือเกมอะไรก็ตามนะครับ เมื่อเราเล่นแบบออนไลน์แล้วนะครับ เราจะได้วัสดุอุปกรณ์ อาวุธ หรือสิ่งต่างๆ จากบอสจากเกมออกมานะครับ เมื่อเราต้องการที่จะขาย เรา drop ของ rare ขึ้นมา มีคนต้องการซื้อจากเรานะครับ เขาโอนเงินมาให้ เราโอนของไป โอเค ดูเหมือนมันจะเรียบร้อยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราไปเจอเคสที่ว่าเราโอนของไปแล้ว เงินไม่โอนเข้ามาบ้าง หรือเราต้องการซื้อของโอนเงินไปแล้ว เขาไม่โอนของมาให้ ตัวนี้จะกลายเป็นปัญหานะครับ แล้วก็มีการฉ้อโกงกันมากขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งตัว NFT เนี่ยแหละ มีเอามาอุดช่องว่างตรงนี้ครับ เราสามารถซื้อขายไม่ต้องผ่านตัวกลางนะครับทำระบบเนี่ยจะมีการยืนยันผ่านระบบบล็อกเชนในการโอนของมาให้ แล้วก็ส่งโทเค็นหรือเงินที่เราเตรียมไว้กลับส่งไปให้ทางเขา มีการตรวจสอบทางธุรกรรมได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ เราจะมาดูกันว่าในระบบต่างๆเนี่ยมีอะไรกันบ้าง อันดับแรกเลยผมอยากให้ดูก่อนนะครับ เกี่ยวกับ Market Share ของเกมบนโลกนี้นะครับ วิดีโอเกม Market Share ในปี สองพันยี่สิบ มีมูลค่าถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า billion หรือพันล้าน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐนะครับ อยากรู้เป็นเงินไทยเท่าไหร่ก็คูณ สามสิบ เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าในโลกใบนี้มีการเล่นเกมแล้วก็มีมูลค่าของมันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ ในการเล่นเกมในที่ประเทศไทยนะครับ บางคนก็จะรอเกมเกมหนึ่ง สมมุติว่าเป็นเกมชื่อ A ขึ้นมา ผลิตอยู่ที่อเมริกา เขาเปิดเซิร์ฟเวอร์ครั้งแรกก็เปิดเซิร์ฟเวอร์ที่ ยู เอส เอ ครับ มีการเปิดขยายเซิร์ฟเวอร์ต่อมาที่ยุโรป ที่เอเชีย จนมาถึง Southeast Asia หมายความว่าถ้าเกิดเรากว่าจะรอที่เขาเปิดเซิร์ฟเวอร์ครั้งแรกจนถึงประเทศไทยได้เล่น หรือแปลเป็นภาษาไทย หรือภาษาอังกฤษก็ตามที่มีระบบ ping น้อย หรือความ lag ของเซิร์ฟเวอร์น้อยนะครับ เราอาจจะต้องใช้เวลา แต่ในเกมของ NFT เนี่ยจะเปิดแบบเป็นระบบ Worldwide ครับ อยู่บนระบบบล็อกเชนเลย เราสามารถเข้าไปเล่นเลยทันทีที่เซิร์ฟเวอร์ได้ถูกเปิดขึ้นมา แล้วก็มีการซื้อขายผ่านทางออนไลน์ หรือผ่านทางระบบบล็อกเชนได้เลยทันทีนะครับ ภาพต่อมานะครับ ผมจะมาให้ดูเกี่ยวกับ Binance Smart Chain นะครับ ที่ออกโปรเจกต์มา เรียกว่า Most Valuable Builder นะครับ เฟสสอง อ่ะขอโทษครับ เป็นครั้งที่ สอง ครับ ในเฟสหนึ่งโปรเจกต์เนี่ย เฟสแรกนะครับ ได้ทำการคัดเลือก ยี่สิบ เหรียญเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีที่ออกมานะครับ จะเห็นได้ว่ามีเหรียญเกมเนี่ยหลุดออกมาถึง ห้า เหรียญนะครับ ทางมุมขวาล่างนะครับ NFT Gaming ซึ่งเหรียญต่างๆเนี่ยมีใช้เกี่ยวกับ Tokenomics ในเกมนะครับ ถ้ามองให้เห็นภาพก็คือว่าเราอาจจะได้เคยได้ยินว่าเรื่องเกี่ยวกับการใช้การ์ดจอเป็นขุดบิตคอยน์หรือการสร้างเหมืองนะครับ ผ่านทางธุรกรรมต่างๆ แล้วเราก็จะได้ผลตอบแทนมาเป็นเหรียญบิตคอยน์ในเกมก็เช่นเดียวกันครับ หลายๆเกมใช้วิธีเวลาเราไปเล่นลงผ่านด่านชนะ เราได้ผลตอบแทนมาเป็นวัสดุหรืออุปกรณ์ภายในเกม ตัวนั้นนะครับก็จะเทียบเท่ากับคริปโตเคอเรนซีเราสามารถเอาไปขายได้ ส่งไปหา Exchange อื่นๆ เพื่อทำการซื้อขาย หรือเราจะเก็บวัสดุอุปกรณ์หรือเหรียญคริปโตในเกมนั้นๆ เอามาทำประโยชน์ในเกม อย่างเช่นเอาไปซื้ออุปกรณ์อื่น เอาไปพัฒนาตัวละคร หรือแม้กระทั่งเอาไปทำฟาร์มภายในเกมนะครับ อันแรกเลยที่เราต้องมีคือกระเป๋า MetaMask นะครับ เกี่ยวกับ Cryptocurrency Wallet เพื่อใช้ในระบบ Blockchain App หรือใครจะใช้กระเป๋าอื่นๆก็ได้ อย่างเช่น Trust Wallet หรือว่า Ronin Wallet สำหรับบางเกมนะครับ ผมจะมาให้ดูกราฟของราคาในเกมแล้วกันนะครับในตัวอย่างก็คือเกม CryptoBlades นะครับ เหรียญของเกมเนี่ยเขาชื่อว่าเหรียญ Skill หมายความว่าเวลาคุณเข้าไปทำการลง dungeon ตีชนะตัวละครในเกมนะครับ สู้ชนะ คุณจะได้เหรียญโทเค็นของเกม ชื่อว่าเหรียญ Skill เนี่ยมาประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง เหรียญ Skill ต่อ หนึ่ง ครั้งนะครับ ซึ่งย้อนกลับไปดูในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ มูลค่าเหรียญประมาณ สิบ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่ง เหรียญ สามร้อย บาท โดยประมาณครับ ในวันที่อัดคลิปนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ย เหรียญมูลค่าขึ้นมาถึง หกสิบ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐต่อ หนึ่ง เหรียญนะครับ เกมต่อมา Dungeon Swap ครับ หรือเหรียญ ดี เอ็น ดี ครับ นี้ผมเปิดให้ดูมูลค่าเหรียญภายใน เจ็ด วันนะครับ เกมนี้กำลังจะออกเปิดให้เล่นในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ มูลค่าเหรียญเนี่ยก่อนหน้านั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเอง พอก่อนวันวันที่ ยี่สิบสอง หรืออีก สี่ วันก่อนที่เกมจะเริ่มเปิดให้เล่นนะครับ มูลค่าเหรียญถีบขึ้นมาถึง สี่ หรือ ห้า ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งในเกมเขาบอกว่าเหรียญเนี่ยจะใช้สำหรับการลง dungeon เพื่อไปหาของหรือชนะบอสหรือสู้ของต่างๆ แล้วก็ใช้ซื้ออุปกรณ์หรืออาวุธชุดเกราะภายในเกมครับ อีกเหรียญหนึ่งคือเหรียญ Axie Infinity ครับ จากเกมที่ชื่อว่า Axie Infinity ตัวเกมเนี่ยจะคล้ายๆกับเกมสัญชาติญี่ปุ่นนะครับ ที่เราทำการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงขึ้นมานะครับ โดยเลิกเริ่มแรกเนี่ยเราต้องหาตัวละครมา สาม ตัวละครนะครับ แต่ละตัวจะมีท่าหรือ skill ที่แตกต่างกัน เอาไปลงแข่งลงชนะในด่านก็จะได้เหรียญที่ชื่อว่า เอส แอล พี หรือ Smooth Love Potion นะครับ แล้วก็ทำการแข่งแข่งขันเป็นซีซั่นของ พี วี พี จะได้เหรียญที่ชื่อว่า Axie ออกมา ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ เหรียญ Axie มีมูลค่า สามจุดแปดห้า ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ ปัจจุบันนะครับ ราคาเหรียญอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ จะเห็นได้ว่ามูลค่าเหรียญเนี่ย เมื่อมีคนเข้าไปเล่นเกมมากขึ้น มูลค่าเหรียญมันจะถูกอัพขึ้นมาเนื่องจากคนต้องการเหรียญเอาไปใช้งานภายในเกม ไปซื้อของซื้ออุปกรณ์ หรือแม้กระทั่งผ่านด่านหรือถ้าผ่านอะไรบางอย่างภายในเกมนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำชักชวนการลงทุนนะครับ แต่เป็นการเสนอเสนอข้อมูลในการเล่นเกมของ เอ็น เอฟ ที เห็นได้ว่ามันมีการใช้อุปกรณ์หรือใช้เหรียญต่างๆภายในเกม จำลองเทียบเท่ากับคล้ายๆการขุดเหรียญ Bitcoin โดยใช้การ์ดจอนะครับ หรือแม้กระทั่งเหรียญของ ที แอล เอ็ม จากเกม Alien Worlds ที่เปิดมาประมาณหลายปีแล้วครับ ปัจจุบันก็ยังมีเกมนี้ได้รันอยู่ เพราะฉะนั้น เอ็น เอฟ ที Gaming กำลังกระแสกำลังมาในช่วงนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณควรใช้วิจารณญาณในการเข้าเลือกเล่นเกมครับ เพราะว่ามันก็มีความเสี่ยงในการที่เซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการเกมเนี่ยจะปิดตัวลงเหมือนกัน High Risk High Return คุณเข้าไปเล่นเกม ได้เหรียญจากเกมมานำไปขายทำกำไร อย่าลืมว่าดึงต้นทุนออกมาด้วยนะครับ นี่คือมูลค่าภาพรวมคร่าวๆนะครับของ เอ็น เอฟ ที Gaming เราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยระบบเทคโนโลยีบล็อกเชนหรือแม้กระทั่งคริปโตเคอเรนซีได้ทำการขึ้นมาในการซื้อขายในปัจจุบันและเอามาสู่วงการเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปต่อๆไปผมจะไปเจาะลึก แล้วก็มีวิธีเล่นเกมบางเกมที่ผมกำลังสนใจอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น CryptoBlades Axie Dungeon Swap หรือเกมอื่นๆที่กำลังจะตามมา มาดูกันว่ามีเกมไหนที่น่าสนใจ และน่าจะเล่นเกมนั้นบ้าง เช่นเดียวกันครับ High Risk High Return ความเสี่ยงของใครพิจารณาและก็ใช้วิจารณญาณส่วนตัวครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ